สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับในช่อง Night Today วันนะคะ ช่วงนี้คือเปลี่ยนแปลงไปง่ายมาก คือแบบดิฉันไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายคลิปลง YouTube เลยนะ วันนี้เป็นวันที่นัดส่งงานใน YouTube นะคะ ก็จะบอกว่า คือก่อนหน้านั้นเรียนออนไลน์เนาะ เป็นเรียนวันสุดท้าย ซึ่งเป็นเรียนสุดท้ายวันที่ 12 ซึ่งเรียนเสร็จปุ๊บก็หยุดได้แค่2วัน และวันจันทร์ดิฉันต้องไปโรงเรียนจ้า เรียนแบบ onsite นะคะ เรียนแบบว่าต้องไปโรงเรียนที่โรงเรียนจริงๆจังๆ คือเรียนไปเรียนมามันก็รู้สึกไม่ค่อยจะดี เพราะมันก็ดีอ่ะ มันก็ดีปกตินั่นแหละ แต่แค่ไปถึงคนแรกของผู้หญิง และเป็นคนแรกที่แปลกๆ ก็คือโดนแย่ปุ๊บน้ำตาคลอเบ้า อีดอกคือดันคือแย่แรงมากแล้วก็หมุนติ้วติ้วติ้วจนน้ำตาคลอเบ้าอ่ะทุกคน ทุกคนคิดว่าเจ็บไหมล่ะ น้ำตาคลอเบ้าเลยนะ ว่าเป็นคนที่เวลาโดนอะไรเสียวๆแย่เข้าไปในจมูกหรือจะในปากเนี่ย น้ำตาก็จะไหลทันทีนะคะทุกคน ก็ได้เปิดเรียนอย่างเต็มตัวแล้วก็อันนี้เป็นอาทิตย์ที่2ที่เรียนออนไซต์แล้วนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะเป็นเรียนเป็นอาทิตย์ที่3ซึ่งอาทิตย์นี้ก็เป็นช่วงที่แบบ ไม่มีอะไรเลยนอกจากงาน ครูให้งานแล้วนะอาทิตย์ที่2ไม่งั้นคือแบบสวยแง่แก่ ถามว่าแพรวามีโอกาสที่จะไปโรงเรียนสูงไหม ก็ไม่แน่นะ อาจจะไม่สูง แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นสูงสุดไปที่สุดอะคือที่โรงเรียนอะมีถึงชั้นม.6 วาจะเรียนจนกว่าจะจบม.6 นะ ให้จบม.6 ที่นี่ปุ๊บ วาก็จะไปต่อที่ไหนก็ได้แล้วแต่ของวา แต่วาก็แบบ ไม่รู้ว่าจะต่อไหน แต่ที่รู้ๆคือขี้เกียจต่อไงประเด็น ถ้าสอบเข้ามหาลัยไม่ได้ วาก็จะไม่เข้ามหาลัยเลย วาก็จะหางานทำอย่างเดียว ฝึกงาน เป็นเด็กฝึกงานแม่งเลย อะไรอย่างงี้ จะได้ไม่ต้องไปสนใจเรื่องการทำโปรเจกต์ที่มันค่อนข้างเครียด แล้วไหนก็ต้องส่งงานให้อาจารย์ที่ชอบบ่นชอบดุชอบด่าอีก แล้วดิฉันก็เป็นคนที่ซีเรียสเรื่องงาน แล้วพอใครมาบอกว่า เออ อย่าลืมส่งงานนะ อย่าลืมส่งงานนะ อีดอก คือฉันเป็นเด็ก แล้วตอนนี้ฉันโตแล้ว ฉันอยู่ม.4 แล้ว ฉันไม่ได้อยู่ประถมแล้ว ฉันเข้าใจความหมายนะ แต่ว่าโดยทุกคนจะสังเกตว่าวาเป็นคนตั้งใจเรียนไหม ก็ไม่ค่อย แต่ก็ตั้งใจเรียนอยู่นิดหน่อย เพราะช่วงนี้วาเรียนเป็น เอ้ย ไม่ใช่ช่วงนี้สิ เป็นปีนี้เป็นปีแรกที่อยู่ในสายคณิตอังกฤษ เป็นสายศิลป์ ซึ่งปกติวาจะไม่เคยเรียนสายนี้เลย เรียนแต่คณิตวิทย์ คณิตวิทย์มาโดยตลอดนะฮะ ซึ่ง ครั้งนี้เป็นครั้งยิ่งใหญ่ที่อยู่ในสาย ศิลป์นะคะ หรือสายคณิตอังกฤษนั่นเองแล้วซึ่งวาก็รู้สึกว่าดูดีดาไปมากแม่ไม่ใช่นะคะ วันนี้ได้เรียนพละแล้วดิฉันก็ชอบครูพละมากๆเพราะว่าเขาสอนวาดีมาก เราเล่นมันก็ไม่ค่อยจะดีหรอกเพราะว่า เราก็ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวว่าต้องเอาไม้แบดมินตันไปนะคะ ทั้งไม้แบดมินตันแล้วก็ลูกแบดมินตันนะคะ ไปโรงเรียนเพื่อต้อง ไป ทำกิจกรรมนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว ถ้าวันไหนว่ารู้สึกว่าอยากจะถ่ายคลิปเดี๋ยวว่าจะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูนะคะ ว่าแพรวาเนี่ยจะมาส่งคลิปอีกนะคะ น่าจะเป็นวันนี้แต่ว่าเป็นของ อาทิตย์หน้านะคะ ก็ฝากช่วยกดแชร์ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ ถ้าใครกดแล้วก็ไม่ต้องกดเพิ่มนะคะ เพราะว่า คลิปมันจะแจ้งเตือนให้อยู่แล้ว ถ้าคุณกดกระดิ่งให้เป็นแบบทั้งหมด คุณสามารถที่จะดูดิฉันได้ตลอดทั้งปีเลยจ้าเพราะดิฉันจะลงมาทุกครั้งทุกครั้งนะคะ ช่วงนี้ว่าขอคิดไว้ก่อนว่าจะลงวันไหนเดี๋ยวว่าจะมาบอกโพสต์ให้อีกทีใน Facebook เนาะถ้าใครติดตามมาจาก YouTube หรือใครจะติดตามจาก Facebook หรือ IG Story ของวานะคะ สามารถไปดูได้นะคะ Facebook ชื่อประภาพิสารสุสันตินะคะ และ IG ชื่อว่า แพรวา PDD 112นะคะ อย่าลืมไป follow กันนะ แล้วก็อย่าลืมมาติดตามแพรวาทุกช่องทางเลยนะคะ IG Facebook Insta เอ้ยเดี๋ยวนะ IG Facebook Line แล้วก็ YouTube แล้วก็ TikTok 5 ช่องทางเลยนะฮะ บ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ FC ทุกคน แล้วก็อย่าลืมถ้าใครเห็นแพรวามาโรงเรียนหรือ ใครจะแบบมาขอถ่ายรูปได้ไม่มีใครว่านะคะวาไม่ว่านะคะ แต่ว่าขออย่างเดียวคือ อย่ามาตอนที่ดิฉันเรียนนะจ๊ะ แล้วก็อย่ามาในตอนที่ดิฉันกินข้าว เพราะดิฉันไม่ค่อยชอบให้ใครมาตอนกินข้าว ถ้าช่วงพักอะคือมาได้ แต่ ว่าสามารถเซ็นลายเซ็นได้ ถ่ายรูปได้ ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้โกรธไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ขอแค่ อย่ามาตอนที่ดิฉัน เสลอกินข้าวอยู่นะจ๊ะบ๊ายบาย I love you ค่ะ